กองทัพที่หกของมารคือความกลัวหรือความขลาด ความกลัวสามารถก่อกวนผู้ปฏิบัติที่อยู่ในท้องถิ่นห่างไกลได้ง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่อความเพียรเริ่มอ่อนกำลัง ลงภายหลังจากที่ความหดหู่และเซื่องซึมเข้าครอบงำ ความพยายามอย่างกล้าหาญเท่านั้นที่จะขับไล่ความกลัวให้หมดไปได้ เช่นเดียวกับความเข้าใจธรรมะอย่างถ่องแท้ซึ่งเป็นผลอันเกิดจากความเพียรสติและสมาธิ พระธรรมเป็นเครื่องป้องกันอันตรายที่ประเสริฐที่สุดที่หาได้ในโลกนี้ ความศรัทธาและการปฏิบัติธรรมเป็นยาขนานเลิศที่จะกำจัดความกลัว การรักษาศีลมีอานิสงส์ที่ทำให้ผู้ปฏิบัติประสบกับสิ่งที่ดีงามและมีความสุข การเจริญสมาธิทำให้คลายทุกข์จากจิตที่ถูกกระทบด้วยอารมณ์และความ คิดน้อยลง และการเจริญปัญญานำผู้ปฏิบัติเข้าสู่พระนิพพานที่ซึ่งความกลัวและพยันตรายทั้งหลาย ปราศนาการไปด้วยการปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัตินับได้ว่าเป็นผู้ที่ดูแลปกป้องและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดของตนเอง พื้นฐานของความกลัวมาจากโทสะซึ่งเป็นธรรมชาติที่ประทุษร้ายในอารมณ์ เนื่องจากไม่สามารถเผชิญหน้ากับปัญหา บุคคลผู้นั้นจึงไม่แสดงอาการออกมาภายนอก แต่รอโอกาสที่จะวิ่งหนีแต่หากผู้ปฏิบัติสามารถเผชิญกับปัญหาได้ตรงๆด้วยจิตใจที่เบิกบานและผ่อนคลาย ความกลัวก็จะไม่เกิดขึ้นในระหว่างการ อบรม วิปัสสนากรรมฐาน ผู้ปฏิบัติที่ห่างไกลจากธรรมจะรู้สึกกลัวและขาดความเชื่อมั่น เมื่อคิดถึงผู้ปฏิบัติคนอื่นๆและวิปัสสนาจารย์ยกตัวอย่างเช่น เมื่อถูกความง่วงเหงารบกวนอย่างหนักผู้ปฏิบัติอาจหลับติดต่อกันได้ถึงห้าชั่วโมงในระหว่างการนั่งสมาธิ และอาจมีสติแจ่มใสได้เพียงไม่กี่นาทีต่อวัน ผู้ปฏิบัติเหล่านี้มักจะรู้สึกต่ำต้อยเขินอายและกระสับกระกระวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเริ่มคิดคิดเปรียบเทียบประสบการณ์ของตนกับผู้ปฏิบัติคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา บางครั้งในประเทศสหภาพพม่าผู้ปฏิบัติที่ย่อหย่อนมากๆอาจหายตัวไป สองสาม วันโดยไม่มาสอบอารมณ์ บางครั้งก็หนีกลับบ้านไปเลยเหมือนกับเด็กนักเรียนที่ไม่ได้ทำการบ้าน ถ้าหากผู้ปฏิบัติเหล่านี้จะใช้ความพยายามอย่างกล้าหาญ สติก็จะสว่างไสวราวกับแสงอาทิตย์ สามารถ เผาผลาญเมฆหมอกแห่งความง่วงเหงาให้สิ้นไป หากเป็นเช่นนี้ พวกเขาจะสามารถเผชิญหน้ากับวิปัสสนาจารย์ได้อย่างเชื่อมั่น และพร้อมที่จะรายงานสิ่งที่ตนได้พบเห็นในแสงแห่งพระธรรม ในระหว่างประสบ กับอะไรในระหว่างการปฏิบัติธรรมขอให้ผู้ปฏิบัติพึงมีความกล้าหาญและซื่อสัตย์ในการรายงานให้วิปัสสนาจารย์ทราบ บางครั้งผู้ปฏิบัติเข้าใจผิดว่าการปฏิบัติกำลังพังทลายลงในขณะที่ความจริงกำลังก้าวหน้าอยู่วิปัสสนาจารย์ที่ดีจะช่วยให้ผู้ปฏิบัติสามารถเอาชนะความรู้สึกไม่มั่นคงเหล่านี้และช่วยให้การปฏิบัติก้าวหน้าต่อไปได้ ตามหนทางของพระธรรมด้วยความเพียรศรัทธาและความเชื่อมั่น ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างและพติปัญญาผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่มยูทูบเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่านจงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความร่มเย็นงอกงามไพบูลย์ในพระบวรพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญขอเจริญพร